องน้ำไหลใต้หมู่ที่3ตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเป็นหมู่บ้านต้นแบบในการจัดการชุมชนเข้มแข็งหมู่บ้านแห่งความสามาคัคคีโดยมีนางละออบุญถึงดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านในปัจจุบันบ้านของน้ำไหลใต้มีประชากร343คนจำนวน159ครัวเรือนประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลักมีกองทุนชุมชนทั้งหมด12กองทุนคือ1 กองทุนหมู่บ้าน 2. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 3. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน 4. กองทุนแม่ของแผ่นดิน 5. กองทุนอาหาร 6. กลุ่มแม่บ้านพริกแกง 7. ร้านค้าประชาชนโดยประชารัฐ 8. กลุ่มออมเงินพิเศษ 9. กองทุนอ,อพป 10. กองทุนหมู่บ้านเงินล้าน11กองทุนหมู่บ้านเงินหุ้น 12. กองทุนหมู่บ้านเงินต่อยอดมีเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนทั้งสิ้น9 3 6 3 5 5 4บาทซึ่งที่ผ่านมามีประชาชนในหมู่บ้านกู้ยืมเงินจากกองทุนต่างๆเพื่อนำไปประกอบอาชีพทำให้มีหนี้สินครัวเรือนจำนวนมาก ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้านเห็นว่าประชาชนเริ่มมีหนี้สินเกิดขึ้นในครัวเรือนจึงได้มีแนวคิดที่จะให้หมู่บ้านมีการบริหารจัดการกองทุนชุมชนที่ดีลดหนี้สินครัวเรือนจึงได้นำแนวคิดการบริหารจัดการหนี้ด้วยการทำโครงการ1ครัวเรือน1สัญญามาใช้ และได้รับความร่วมมือจากประชาชนในหมู่บ้านเป็นอย่างดีเสมอมาทําให้ชุมชนมีผลงานในการบริหารจัดการกองทุนชุมชนที่เข้มแข็งมีความโปรง่งใสและตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาลส่งผลให้หมู่บ้านได้รับรางวัลต่างๆในด้านการบริหารจัดการชุมชนอาทิเช่น 1. กลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นระดับจังหวัดประจําปี2,565 2. กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี2,565 3. รางวัลสิงทองกลุ่มองค์กรแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านประจำปี2,566 4. หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขระดับชมเชยประจำปี2,566 ผลของการดําเนินกิจกรรมในการบริหารจัดการทุนชุมชนที่โดดเด่นสํานักงานพัฒนาชุมชนอําเภอคลองลานจึงได้คัดเลือกและประเมินความพร้อมการจัดระดับหมู่บ้านที่มีศักยภาพในการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของอําเภอคลองลานประจําปีงบประมาณ2566กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้เลยเห็นความสําคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนโดยส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนระหว่างปีพศ2551ถึง2565จํานวน1,245แห่งเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการหนี้สินของประชาชนและในปีงบประมาณพศ2566ได้กําหนดการขยายผลการจัดตั้งศูนย์กระจัดการกองทุนชุมชน เพื่อเชื่อมโยงการบูรณาการกลไกการทำงานในการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนให้เป็นระบบสามารถใช้เงินทุนในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าและแก้ไขปัญหาหน,นี้สินและบริหารจัดการชุมชนได้ไปอย่างมีประสิทธิภาพดำเนินการในพื้นที่76จังหวัดรวม400แห่งงบประมาณในการดำเนินการแห่งละ65,000บาท ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอในไตรมาสที่ 3-4, ถึง2,566หมู่บ้านคลองน้ำไหลใต้ได้รับเลือกให้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่มีความพร้อมตามโครงการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนประจําปีงบประมาณ2,566และได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนในช่วงไตรมาสที่4เดือนสิงหาคม2,566 โดยมีขั้นตอนกระบ,บวนการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนที่ผ่านมา4กิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่1การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนดำเนินการในวันอังคารที่15สิงหาคม2566ณบ้านของำลำไหใต้หมู่3ตําบลคลองลานพัฒนากลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยภาคประชาชนได้แก่ ผู้นำชุมชนปราชชุมชนประธานคณะกรรมการกลุ่มองค์กรการเงินชุมชนจำนวน16คนและภาขีการพัฒนาได้แก่เจ้าที่เทศบาลกศอนอำอเภอเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอเจ้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอจำนวนแห่งละ1คนรวมทั้งสิ้น20คน กิจกรรมที่2การศึกษาดูงานจัดการกองทุนชุมชนต้นแบบโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอของลานได้นำกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน20คนเดินทางไปศึกษาดูงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษารูปแบบการบริหารจัดการและกิจกรรมของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบ แนวทางการบริหารจัดการหนี้แนวทางการพัฒนาและแผนการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนความสําเร็จของขั้วเรือนต้นแบบในการลดหนี้ปลดหนี้ซึ่งได้เดินทางไปศึกษาดูงานจํานวน2แห่งดังนี้วันอังคารที่29สิงหาคม2566ได้เดินทางไปศึกษาดูงานณนะศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนตะโหนดหมู่ที่7ตําบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในด้านการบริหารจัดการกองทุนชุมชนมีกฎชุมชนที่เข้มแข็งมีผู้นำชุมชนรุ่นใหม่ที่มีทัศนคติในด้านการจัดการทุนที่มุ่งผลสำเร็จเน้นประโยชน์สูงสุดของประชาชนในการปฏิบัติงาน วันพุทธที่30สิงหาคม2566ได้เดินทางศึกษาดูงานณนะศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านวังตะกูหมู่ที่11ตำบลวังควงอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นในด้านการบริหารจัดการกองทุนชุมชนยอดเยี่ยมโดยหมู่บ้านใช้โมเดลเรื่องการออมลดหนี้มาใช้ในการจัดการหนี้สินครัวเรือน เป็นการนำเงินออมของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการมาลดหนี้สินของครัวเรือนเป็นโมเดลที่มีการดำเนินงานที่เห็นเป็นรูปธรรมผลการดำเนินกิจกรรมเป็นที่น่าพอใจของชุมชนกิจกรรมที่3การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนโดยดำเนินการเมื่อวันพฤหัสบดีที่31สิงหาคม2566ณบ้านคลองน้ำไหลใต้หมู่ที่3 ตำบลคองลานพัฒนาอำเภอคองลานจังหวัดกำแพงเพชรวัตถุประสงค์ของกิจกรรมเพื่อเป็นการสรุปผลการศึกษาดูงานและคัดเลือกคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนตลอดจนจัดทำแผนในการขับเคลื่อนศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต่อไปกิจกรรมที่4การเปิดศูนย์จัดการกองทุนชุมชนกำหนดดำเนินการในวันที่18กันยายน2566 ซึ่งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนดังกล่าวเป็นการส่งเสริมให้หมู่บ้านที่มีความพร้อมได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการกลุ่มองค์กรกองทุนการเงินในชุมชนให้มีการเชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนอย่างเป็นระบบมีความเป็นเอกภาพชุมชนสามารถบริหารจัดการเงินทุนได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพ มีความคุ้มค่าเกิดประโยชน์และเกิดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนสร้างวินัยทางการเงินตลอดจนสามารถลดปลดหมดหนี้ได้ในที่สุด